เชิญ พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสอุปมาให้เขาเหล่านั้นฟังว่า คนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้หรือ ทั้งคู่จะตกลงไปในคูไม่ใช่หรือ ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ แต่ทุกคนที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีแล้ว ก็จะเป็นเหมือนอาจารย์ของตน ทำไมท่านจึงมองดูเศษฟางในดวงตาของพี่น้อง แต่ไม่สังเกตเห็นท่อนซุงในดวงตาของตนเลย ท่านจะกล่าวแก่พี่น้องได้อย่างไรว่า พี่น้องปล่อยให้ฉันเขี่ยเศษฟางออกจากดวงตาของท่านเถิด ขณะที่ท่านไม่เห็นท่อนซุงในดวงตาของตนเอง ท่านคนหน้าซื่อใจคดเอ๋ย จงเอาท่อนซุงออกจากดวงตาของท่านก่อนเถิด ท่านจะเห็นชัด แล้วจึงค่อยไปเขี่ยเศษฟางออกจากดวงตาของพี่น้อง ต้นไม้ที่เกิดผลไม่ดี ย่อมไม่ใช่ต้นไม้พันธุ์ดี หรือต้นไม้พันธุ์ไม่ดี ย่อมไม่ให้ผลดีเช่นกัน เรารู้จักต้นไม้แต่ละต้นได้จากผลของต้นไม้นั้น เราย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อเทศจากพงหนาม หรือเก็บผลองุ่นจากกอหนาม คนดีย่อมนำสิ่งที่ดีออกมาจากขุมทรัพย์ที่ดีในใจของตน ส่วนคนเลวย่อมนำสิ่งที่เลวออกมาจากขุมทรัพย์ที่เลวของตน เพราะปากย่อมกล่าวสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระเจ้าทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องในวันพุธนี้นะ ก็จะเป็นวันพุธรับเข้าแล้ว เราก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลมหาพรต เพื่อเตรียมฉลองปัสกานะ ในปีนี้ ปัสกาก็จะตรงกับวันที่ 20 นะวันที่ 20 เมษายนนะ วันสงกรานต์วันที่ 13 เมษายนก็จะเป็นวันแห่ใบลานนะ จักสิได้ไม่แห่บ่บู <laughs> ค่าสงกรานต์ อย่างไรก็ดีในก่อนที่เราจะเข้าสู่มหาพรตก็ดูเหมือนว่าพระวาจาที่เราได้ยินได้ฟังในอาทิตย์นี้ ก็เป็นการเตรียมจิตเตรียมใจของเราเป็นไกลๆนะให้เราได้เข้าสู่เทศกาลมหาพรต หลักสำคัญนะของเทศกาลมหาพรต นั่นคือปรารถนาที่จะให้เราคริสตชนทุกคนได้กลับใจ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะ กลับใจก็หมายถึงว่า เราเปลี่ยนนะเปลี่ยนชีวิตของเรา เปลี่ยน ถ้ามีสิ่งไหนที่มันไม่ดี มันบกพร่อง มันบกคือนะ เราก็เปลี่ยนซะนะ มันเป็นปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆได้ เราก็ต้องแก้ไขเราต้องปรับปรุงนะ ได้หรือไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่เราก็จะต้องพยายามนะเราต้องที่จะเปลี่ยนแปลง กลับใจในอีกความหมายหนึ่งก็หมายความว่ากลับมาดูที่ใจ ลบมาเบิงหัวใจเจ้าของ มาดูในจิตในใจของเรานะกลับมาเบิง เมื่อปีซีซ่านะอาจจะไม่เคยเบิงเจ้าของก็ได้ ไม่เคยพิจารณาตัวไม่เคยกลับมาดูตัวเองนะ ก็เป็นไปได้นะ เทศกาลมาพดนะ หรือว่าการเตรียมเข้าสู่เทศกาลมาพดก็เป็นการกลับมาดูใจของเรา ใจเราเป็นยังไงหือ ใจเรานี่เป็นอย่างไร จิตใจของเราเป็นอย่างไร ภายในของเราเป็นอย่างไร เราก็จะได้กลับมาดูนะคือกลับใจ กลับมาเบิงมาพิจารณามาส่องเบิง จิตใจของเรานั่นแหละ อันนี้อีกความหมายหนึ่งในแง่หนึ่งของการกลับใจ เราที่จริงคริสตชนเราต้องกลับใจอยู่เสมอนะไม่ใช่ต้องรอเทศกาล <laughs> บ่แม่นเทศกาลนี่ก็จะมาเบิงใจนะหรือจะมากลับใจบ่แม่นเราต้องกลับใจอยู่เสมอนะ ตลอดนั่นแหละนะ แต่การที่พระศาสนจักรเน้นในเทศกาลมหาโพธิ์นั้นก็ ผู้ละหาผู้ละคนลืมนะ ก็จะเน้นย้ำให้เราได้มาพิจารณาดูใจของเรา ดูความเชื่อความศรัทธาของเรา มาพิจารณาดูนะบางทีมนุษย์เราก็มีตานะตาภายนอก เอาก็เนี่ยไปข้างนอกนะเนี่ยไป เห็นข้างนอกเห็นแต่ผู้อื่นนะ ผู้นั้นเป็นจังสันผู้นี้เป็นจังสี่นะผู้นี้งามผู้นี้ขี้ร้ายผู้นั้นอ้วนผู้นี้ดำนะ โอ้ผู้นี้คือคักแต่นะหุ่นดีนะโอ้ งามเป็นตะเบิงผู้นี้เฒ่าแล้วผู้นี้ยังหนุ่มยังสาวผู้นี้เป็นเด็กน้อยเฮาสิเห็นนะ นอกจากนี้เราก็เห็นพฤติกรรมของคนอื่น เห็นโอ้ พ่อใหญ่นี่เว้าเก่งเว้ย พ่อใหญ่นี่บ่ค่อยเว้าเว้ยพ่อใหญ่นี่เฮ็ดเวียกเก่งเราเห็น เราจะเห็นคนอื่นนะเพราะว่าตาเรามันมองไปข้างนอก จนบางทีเราลืมกลับมาดูตัวสิแนมเบิ่งเจ้าของบ่เคยเห็นนะบ่ค่อยแนมเบิ่งนะ วันนี้พระวาจาของพระผู้เป็นเจ้ นะพระเยซูเจ้าพระองค์บอกว่า พูดถึงตานะคนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้หรือพระเยซูเจ้าบอกเพราะฉะนั้นเราต้องดูตาของเราให้ดี อย่าตาบอดนะ ไม่ใช่ตาภายนอกอาจจะดีอยู่นะแต่ว่าตาภายในตาแห่งความเชื่อของเรา มันดีอยู่บ่ พิจารณาดู ตาภายในของเรา ตาใจเราความเชื่อของเราเป็นยังไง แน่เมืองเจ้าของ ปีนี้เขาวัดจักเทื่อเหรอ มาวัดดูอยู่บ่เบิ่งนะโอ้ก็บ่ดูปานใดแล้วอาทิตย์เว้นอาทิตย์เดือนเป็นเดือนบางคนเป็นปีนะ บ่ค่อยได้มาแล้วข้าแต่ยากมีแต่แนวข้า โอ้ยยากหลาย สวดภาวนาเป็นจังได อยู่เฮือนอยู่ซ่าน บ่ค่อยได้มาวัดสวดบ่ ตื่นขึ้น เบิ่งนะครับเบิ่งดูตัวเรานะตาอย่าบอดได้ สวดภาวนาบ่เหรอปีนี้แก้บาปจักเทื่อแล้ว โอ้ย โอ้ตั้งแต่ปัสกาปีกาย บางคนเป็นจังซั่น บ่มีบาปแนมเห็นบาปเจ้าของตาบอด โอ้ยเพิ่นเป็นเทวดาบ่มีบาปอีหยัง แนมบ่เห็น ตาบ่ดีแล้วเริ่มม่วงๆแล้วแนมบ่เห็นบาปเจ้าของแล้วเด้ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นบาปดอก อันนี้เริ่มตาบ่ดีแล้ว เราพิจารณาดูเป็นยังไงอยู่ในครอบครัวของเรา มีความสุขฮักกันแพงกันดีบ่ เด็กน้อยลูกหลาน ฟังพ่อฟังแม่บ่ มันเมื่อนตาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่มันอยู่บ่นะ ทำเวียกเหตุการณ์เหตุงานนะ คิดสิซอยบ่ หรือว่างุ่มง่วงง่วยแต่มือถือมัน จักอีหยัง อันนั้นก็บอดตาจ้องอยู่แต่มือถือนะ บ่เห็นนะพ่อแม่เป็นจังไดคนอื่นเป็นจังได เราพิจารณาดูนะมองดูตัวเราในครอบครัวของเรา ฮักกันแพงกันดีบ่ผัวเมีย ซื่อสัตย์ต่อกันดีไหมเรารักกันไหม เห็นความทุกข์ยากลำบากของกันและกันหรือเปล่า เห็นความทุกข์ของ คนในครอบครัวของเราไหมเราพิจารณาดูนะเราดู ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระผู้เป็นเจ้าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนพี่น้องของเราเรามองดูนะหรือว่าในตัวของเรา เป็นยังไงนิสัยใจคอของเรา เป็นคนอย่างไร ว่าเป็นบ่เหรอด่าเก่งนะ บางคนก็ด่าเก่งเก่งนะแป๊บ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 นะ หรือว่าเป็นคนใจเย็น บางคนโมโหยังต้องเพิ่นบ่ได้แล้ว ฟึ่งขึ้นโลดนะสิฆ่าสิตีกันหรือว่าเป็นจังไดนะใจร้อน เราพิจารณาตัวเรา ถ้าเรามองดูตัวเราแล้วนะเราตาไม่บอด เรามองดูตัวเราแล้วมันมีข้อบกพร่องอย่างซี่เหรอนะ เฮาก็แก้ไขกับปรับปรุง แก้ไข ก็ต้องถ้าเรารู้ว่าเรามีท่อนซุงในตาเรา เราก็เขี่ยออกบ่แม่นปล่อยคาไว้อยู่หั่น ฮู้ว่าเจ้าของบ่ดีจังซั่นฮู้ว่าเจ้าของบ่ดีจังซี่ ฮู้ว่าเจ้าของอ่อนแอแนวนั้นฮู้ว่าเจ้าของ ชั่วเรื่องนี้ เราก็ต้องแก้ไขนะเราเห็นท่อนซุงในตาเราก็เขี่ยออกปล่อยไว้มันเครื่องให้หยัง เพื่อเราจะได้มองเห็นชัดเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรมีความไม่ดีอะไร ขาดตกบกพร่องอย่างไรในชีวิตของเรา เราก็แก้ไข ก็ปรับปรุงนั่นแหละคือการกลับใจ มันเว้าเป็นมันด่าเป็นเอาเว้าหน่อยลงนะมันโมโหไว้ต้องฝึกให้มันใจเย็นนะ กัดแขวกัดข้างไว้แน่ทั้งเทื่อนะ อย่าสุปูดออกมาไว้หลาย มันโลภมาก ก็ หูจักแบ่งปันให้ผู้อื่นแน่นะอย่าสุมีแต่หอบเอาหลาย เราก็ค่อยๆแก้ไข อะไรที่มันบกพร่องในชีวิตของเรานั่นคือกลับใจ นั่นคือการเขี่ยท่อนซุงออกจากตาของเรา เมื่อเราปรับปรุงแก้ไขตัวเราดีแล้ว เราก็จะเป็น ต้นไม้ที่ดีใช่ไหมก็จะสามารถที่จะ ให้ผลดีออกมาได้ ถ้าเราแก้ไขภายในของเราใจของเรานี้ ให้ดีแล้วกลับใจแล้ว เราก็จะมีผลดีออกมาคำเว้าคำจาเฮา ก็สิสุภาพอ่อนหวานเป็นตาฟัง เว้าม่วนเว้าเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องความดีไป บ่แม่นเว้าแต่เรื่องบ่ดีนะ เรื่องเป๊ะๆปะๆไปบ่แม่นนะ ปากของเราก็จะพูดสิ่งที่ดีออกมา ความประพฤติของเราก็จะดีตามมา ถ้าเรารู้จักแก้ไขตัวเรา ความประพฤติของเราเราก็จะรู้จักที่จะแบ่งปันที่จะช่วยเหลือคนอื่นทำงานเพื่อคนอื่นนะเพื่อสังคมนะสิว่ายากปานใด ถ้าเรารู้จักตัวเราแล้วเราแก้ไข เราก็จะมีความเชื่อความศรัทธามากยิ่งขึ้นเขาวัดดูขึ้นรู้จักแก้บาปรู้ว่าเจ้าของมีบาปมีหยังแน่ ถ้าเรารู้จักมองดูตัวเรามันสิมีบาปหลาย คนที่ไม่พิจารณาเราบ่มีบาป อิหยังก็บ่เป็นบาป มาแก้บาปโอ้บ่ได้แก้บาปมา20 ปีบ่ได้เฮ็ดบาปอิหยังเพิ่นว่า เนื่องจากว่าเราไม่ดูเราก็จะไม่เห็นตาเรามันจะบอด ถ้าเราไม่ดูประจำนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูนะเพื่อว่า เราจะเป็นคนตาดีที่จะสามารถนำคนอื่น คนตาบอดจะนำคนตาบอดได้หรือพระเยซูเจ้าบอก เพราะฉะนั้นเราต้องตาดีก่อน เราต้องรู้จักเห็นตัวเรา เห็นความประพฤติของเราและเราแก้ไข แล้วเราก็จะเป็นคนตาดี ทีนี้เราก็ค่อยสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น ทั้งคนตาดีด้วยกัน ทั้งคนตาบอดด้วย คนตาดีนำทางคนตาบอดก็ได้ นำทางคนตาดีก็ได้ ไปหอดสวรรค์แน่นอน แต่ถ้าเราตาบอดแล้วสิไปจูงไผก็บ่ได้ สิไปจูงลูกจูงหลานไปทางใดก็บ่ได้ มีแต่สิพาเขามั่วซั่วไปนะ ไม่ได้นะ ถ้าเราตาบอดแล้ว เราไม่เห็นหนทางแล้ว เราไม่แก้ไขความบกพร่องของเรา เราก็จะช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ สิบอกลูกไปวัดไปว่าสูศรัทธาเด้อ เจ้าของก็บ่ไป จะเชื่อไหม สิบอกลูกว่าจะกินเด้อเราเนี่ย เจ้าของก็เมาทั้งแซ่ทั้งแซ่อยู่ เขาจะเชื่อเราไหม มันจะนำทางเขาได้อย่างไร บอกลูกให้ใจเย็น เจ้าของก็ว้าว นี่แต่หายแต่ด่าแต่จม จะช่วยเขาจะฟังไหม เราจะนำทางเขาได้อย่างไร ถ้าเรายังตาบอดอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขตัวเราก่อนนะ แล้วเราจึงจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พระเยซูเจ้าบอกเรานะว่าเราจะต้องเอาท่อนซุงออกจากตาของเราก่อนนะ เราจึงจะมองเห็นแล้วค่อยไปเคลียร์เศษฟางออกจากสายตาเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมองดูเราต้องแก้ไขตัวเราซะก่อนนะ แล้วเราค่อยสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องของเรา และวันนี้พระเยซูเจ้าก็ยังบอกต่อไปนะว่า ต้นไม้พันธุ์ดี ต้นไม้ที่ไม่เกิดผลดี ย่อมไม่ใช่ต้นไม้พันธุ์ดี อะไรก็ตามนะที่เราแสดงออกที่ปรากฏผลออกมาไม่ดี ก็แสดงว่าในใจของเรานั้นมันไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตพฤติกรรมของเรา ถ้าหากเรารู้สึกว่า เฮามันคือโลภมากแต่เฮ้อ เฮามันคือเอาเปรียบหมู่ดีแต่เฮ้อ เฮามันคือโมโหเร็วแต่เฮ้อ แสดงว่าในใจเรามันไม่ดีแล้ว เราต้องแก้ไขที่ภายในของเรา ที่ใจของเรา ถ้าภายในในใจของเรานั้นดีแล้ว ผลออกมามันก็จะดีนะ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่น การพูดการจาการดำเนินชีวิตพฤติกรรมอะไรต่างๆของเรา ก็จะดีไปด้วยนะ ถ้าจิตใจของเรา หรือว่าภายใน หรือว่าชีวิตจิตชีวิตภายในของเรานั้นดีแล้ว มันก็จะส่งผลดีทั้งต่อตัวเราและก็ต่อคนที่อยู่รอบข้างเราละขอให้พระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังในที่นี้ก็เตือนสติเรานะพี่น้อง ให้เราได้หันกลับมาดูชีวิตของเรา หันมาดูจิตใจของเรา หันมาดูความเชื่อของเรา พิจารณาดูตัวเรา ถ้าเราพบบาป พบข้อบกพร่อง พบความไม่ดีต่างๆในชีวิตของเรา แก้ไขซะ เป็นสุดทางนะ เอาไว้สักวันมันไม่ได้นะ เราต้องรีบแก้ไขรีบเปลี่ยนแปลง เพื่อเราจะได้เป็นต้นไม้พันธุ์ดี ที่จะบังเกิดผลดีต่อชีวิตของเราเอง และก็ต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราละขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรเราทุกๆคน